สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อสุขุสุขุนเนาะจีพาเห็นขิดของสนิทในตอนนี้เมื่อน,นอี่เนาะกัอยู่ในส่งของสาิทพาส้มคือเกา่าแลกการเมื่อน,นอี่เนาะสาวนิดจีพาทุกคนไปทองเที่ยววาสันซาไปทองเที่ยวทังเมืองดักจึงนอกแมงเสกองไปทางอากาศหนาวเดินทุกคนและกาสาวนิดนอกสีมาเราประสบการณ์จึง การไปท่องเที่ยวในครทางนี้นาะซึซงเจ้านิดก็ได้นําพาเนาะเอฟซีทางฝั่งไทยเพิ่นไปเที่ยวเนาะก็คือคุณลุงวองเนาะคุณลุงวองอายุเจป,ปีทุกคนมาจากกรุงเทพมหานครเนา,าะเดินทางมาเดินเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาสู่มาลงอุบลเนาะมาลงจังหวัดอุบลราชธานีนะ้วก็เดินทางมาขามาทางด่านสองเม็ดเนาะทางสซปลาวขามาทางด่านสองเม็ด เพราะว่ามันจะไก่เล่าไตที่สุดก็คือจังหวัดอุบลเด้อทุกคนดาน2เมกเนาะดาน2เมกจะไก่กับเหล้าไตที่สุดเลยแล้วที่นี่นอกเส้นนิดก็ได้ผ้าเรลามาทงเที่ยวทีนาตกตาทั้งเมืองปากซองแข้งจำปะซักนอนแลวกหลังจากนั้นเส้นิดกับผ้ามาเที่ยวทางแขวงซีกองนอนเล่าไตเนาะทางแขวงซีกองทางบานเสนิดเนาะมากับผ้ามาท่องเที่ยวนาตกตาแฝกนาตกตาหัวข้น แล้วหลังจากนั้นเนาะเสนาิดกับผ้าเที่ยวในเทศบ้านแค้งเซกงอะไรทุกคนกับพาเราไปสวนองแก้วสวนรักเมืองอย่างทีสนิทผ้าพีผ้าหนองเมื่อสุกุคนะได้ไปสุ่มได้ไปสุมนากันนะทุกคนแล้วบันนี้เนาะเมื่อนี้กับสนิดกับผ้าผ้าคุณลุงวองเนาะและกับผ้าพีผ้าหนองทุกคนเนาะไปเที่ยว ทางเมืองดักจึงเนาะอากาศหนาวทั้งเมืองดักจึงแขวงซีโซก้เนาะไปทั้งเมืองอกังหันล่มเนาะไปทังเมืองพัดลมยักษ์ไปทั้งเมืองพัดลมยักษ์เนาะไปทางบ้านสาเนตินี่แหละทุกคนก็พาเราไปท่องเที่ยวนอะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกทุกคนสติีเซิงสาเนติก็อยากมาเราสูพีพีน้องๆได้รับราบนํากันเนาะประสบการณ์ครั้งแรกของสาเนติก็คือพาคุณลุงวองเนาะเพิ่นอายุ70ปีทุกคน ไปเที่ยวเพื่อนกระเซาโมเตอร์ไซค์มากตั้งแต่เมืองปากเซกเนาะแขวงจำปัสักมุงหนามากสู่แขวงเสกองเนาะซึ่งแขวงเสกองการติดกับแขวงเซกกองเนาะเป็นภาคตะวินออกของประเทศลาวเลยทุกคนแล้วก็แขวงเซกองติดกับประเทศเวียดนามเนาะมีายแดนติดกับประเทศเวียดนามแต่แขวงเซกองบอกมีายแดนติดกับประเทศไทยเลยทุกคนมีแต่ติดกับประเทศเวียดนามเท่านั้นเนาะและ้วก็ ซึ่งคุณลุงวองนอกิ่กกัว่าอยากไปสัมผัสอากาศหนาวทั้งเมืองดักจึงและก็อยากเห็นวิวทิวทัศน์เพราะว่าก็นานี่นอกเซานิตก็ได้ได้ทายธรรมาศาสตร์ทั้งเมืองดักจึงนะมาฝากพี่ๆน้องๆนอได้ได้เบืองใดส้มน้ากันเนาะต่บัดที่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะคุณทีเอ c ซี FC ทางฟังไทยเนะาะคุณลุงวองเรามาเที่ยวนํา แล้วก็เ้านิกาได้พาเราไปเนาะเดินทางไปกะระยะทางเนี่ยทุกคนตั้งแต่แควงนเสีกองเนาะไปหาเมืองดักจึงนะระยะทางประมาณล้อยเนาะรอยล้อยกิโลประมาณนี้เนาะทุกคนประมาณล้อยกิโลแล้วบัดที่นี่เนาะ,ะพวกเซ้านิกไปหันออกจากแคว้นเสก้องนี่นะออกจากแคว้นเสียก้องไปนี่ อากาศดีอยู่เนาะล้วก็บบมีฝนเนาะทุกคนบบมีฝนแต่ว่าก็คือหูน้ากันเลยทุกคนเมืองดักจึงเนาะเป็นเมืองฝนะนะน่ะโบวาสีหนาแล้งหนาฝนมึกหนาได้กับฝนหนาทุกคนแต่ว่าฝนมันกับมันตกเกือบว่าทุกมื้ออะไรต่างแต่ว่ามันสีเป็นเขตไดยสื่อเนาะสีเป็นเขตได้แนสือ่อแต่ว่าอากาศคือทางซีก่อนี่อากาศหอนเนาะอากาศหอนแล้วกก้าวเขาไปสู่ เมืองดาจึงอ่ะอากาศจะเย็นเนาะอากาศเย็นอากาศหนาวว่าสันซะสนิทกับขี่รถจักไปเนาะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับคุณลุงวองและกับนอ้องทรายอ่าเป็นญาติญาติพี่น้องของสนิทเนาะกับพากันไปนำการสามคนเลยทุกคนโอเควันนี้ทุกคนเาทักพรกินข้าวนะกันเนาะพักพรกินข้าวก่อนจักบาทหนึ่งสองบาทเดี๋ยวจะจังคอยเดินทางไปโตเนาะตอนนี้เราจะมาหอบผิด เห็นงัวงัวแต่โบเห็นงัวอไปน้ากันสามคนเนาะก็มีสาวนิดแล้วก็มีน้องไส้อ่าสาวนิดเนาะก็เป็นหลวงญาติญาติเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าทินนะทุกคนเพิ่นหูเพิ่นหูจักอ่ากับเมืองดากจึงเนาะเพิ่นหูแล้วือสาวนิดหันแมนยู่วาเป็นคนเซกองแต่ว่าโบโบคอยได้ไปทั้งเมืองดาจึงเนาะก็เลยโบหูแลลวก ทีนี้แซนิดก็เลยถือโอกาสนี่ส่วนหนองทรายเนาะิ่นไปนําไปนํากันการมีแซนิดหนองทรายสซนิดแล้วก็คุณลุงวองเนาะไปนํกากันมคนแต่ว่าแซนิดก็ขี่รถกับหนองทรายเนาะหนองทรายหนองทรายของสนิทแหละแล้วก่บคุณลุงวองเราเราขี่คนเดียวนาออันนี้ก็บนิดกระทมเราอยู่ก่อนไปเนาะว่าอะาระย่าทางก็อยากไดแล้วก็ให้ให้น้องทรายสนิดขับรถหายบหรือว่าให สนิทขับรถหายบ่อครับรถมอไซค์นะทุกคนขับรถไปหายครับหายบอ่อแล้วกับว่าโบเป็นยังนะบาะเพราะว่าสนิทกับ่านวเาเพิ่นเมืงง่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นกะค่อนคางว่าอายุร้ายแล้วสันซาอายุร้ายแล้วสนิท,ญญนทกับู้ซึกงู้ซึกดีเนาะที่ว่าไป,ไปไปมาแบบว่าไปมาหอดเนาะแบบว่าไปยังตลอดปลอดไทยว่บาสันซาโบโบมีอันอยังอันนี้เนาะแต่ว่าทุกคน ประสบการณ์ครั้งแรกเนาะสาวนิดกะบ่เคยไปแบบนั้นแน่แล้วกะบบโห้ว่าทางอนนะสิเลเทปานนั้นทุกคนก็คืออีตน้นเราเนาะอันกระซุงซานเราอยู่แบบว่าไปกับแบบโอ้เหมือนแบบว่าผ้าเล่าไปแบบประสบพ่ายนะทุกคนเมืงงเมงงมงง่อยเนาะในการขับรถทนะเมื่อยเมื่อยแห้งทุกคนแล้วกับันที่นี่เนาะขาทาฝนโบโตกก็คือสีโบอันนี้ปันไดเนาะแต่ว่าท่างนนะทุกคนตั้งแต่แข้งเสีก้องไปหา ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งเนาะของเมืองดักจึงค่ะตัวอย่างว่าแต่สโก้องไปหาเมืองดักจึงน,นี่ลอยกิโลเนาะลอยกิโลเมตรแต่ระยะทางตั้งแต่สโก้องไปหาเมืองดักจึงประมาณหาสิบกิโลเมตรเนี่ยทุกคนประมาณครึ่งหนึ่งเนะาะถ้าอันถือว่าดีแน,น่เนาะถือว่าทางดีแน่แต่หลังจากหลังจากอีกครึ่งทางเนาะจากหาซิปไปหาอีกหาซิปนะ จากหาซิไปห้าร้อยนะทางคือแบบว่าเละแหงทุกคนทั้งทางเละทั้งฟ้นต๊เนาะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกแต่ว่าปอกสนิทกะไดกะเกี่ยมเนาะกระทือผากันฟ้นเน่แะไรกะซื้ออา,อาหารการกินเนาะเป็นสเสบียงอาหารของขอกสนิทไปไปกินอยู่ในะระยี้เครื่องทางแต่ว่าต้นนั้นกะโบโบหอดดองนาะเครื่องทางกะซิประมาณสี่สิบกว่าเนาะสี่สิบกว่ากิโลเมตรเด้อทุกคนประมาณหนั่นเนาะ ตัางแต่ทางเซกองไปหาจุดชมวิวที่พวกพวกสานิดกินขาวเนาะประมาณ40กิโลเมตรประมาณนั้นแล้วกะ็ทางนอกต่างแต่เบื้องต้นนี่ดีอยู่ทุกคนแต่ว่าบัตไปมสีหอดคันสิวาและะ้วก็เครืงทางเลยนะพวกสานิดเดินทางไปเครื่งทางแล้วเนาะแต่ทางนี้โอ้โคตรโคตรเละเลยและบัตที่นี่ก็คือ ฝนกับมาโตก๊นกน้องมาโตก๊ก,ตกห้ามผสนิทอีกทางไปหันทางรถแนะ่ทุกคนรถบกซิดเนาะเดี๋ยวสนิทสีเอาผ่ามาหายเบิง่งเนาะรถบกซิดก็คือแบบว่าอ๋อลายแหงเนาะเลยเขาเจ้าแซงแซงกันไปนะทุกคนอันนี้สนิทกับเป็นห่วงความปลอดไทยเนาะเป็นห่วงความปลอดไทยของทุกคนอยู่คันสิวาเลกาโอ้ย <laughs> จากนักทองเที่ยวเป็นผู้ประสบภ,ภัยว่าสัมช้าทุกคนแต่ว่ากั ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทุทกๆคนเนาะบ่ว่าสิครั้งแรกของสันนิษฐ์แล้วก็ครั้งแรกของลุงวงเนาะแต่ว่าน้องายที่ไปนําสนิเราเคยไปตลอดเนาะเราเราินแล้วกับทางนะทุกคนแต่เราก็บ,บอกอยู่เนาะเราว่าอ่าเส้นทางแบบบ่บ่งามได้ล่ะว่าแล้วทางมันอันนี้สิไปนําสิสิไปได้บส่สิเนาะเราก็ถามอยู่ก่อนอันนี้แต่ว่าพวกสนิก็ตกลงกับคุณลุงเนาะอ,อ่าคุณลุงวงเนาะสนิก็บอก แนะนำคุณลุงวังไหวก่อนนานินอกก่อนทีสิพาเราไปแล้วว่าเส้นทางบ่ง,ง้ามนอกเส้นทางเละเทะแต่ว่ารถสามารถไปได้ไดแตสินะแล้วว่าเออไปได้กลับไปแต่พงษ์สนิทกับบ่งหูบ่งหูระยะทางนอกว่าระยะทางเละหนระยะทางมันเท่าไหั่นะทุกคนอันนี้พงษ์สนิทกับบ่งหูนอกกับพากันไปกับขี่ขี่รถไปซิวๆนะทุกคนขี่โมดเตใร่ไปซิวๆแบบ ไปกินลมส่มบรรยากาศแถวนั้นเนาะก็ขี่รถไปซิซิลขี่รถไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ก็คิดว่าทางมันเละ่น่ะทุกคนคิดว่าทางมันสีบ่ใก,กล้เนาะเอาไปเอมามาระยะทางเละ่น่ะทุกคนประมาณยี่สิบกัวจนประมาณ30เนะาะไรไรรวมๆประมาณ30กิโลเมตรทุกคน ทางแห้งเนาะแล้วต้องดอสได้ขี่มอเตอร์ไซค์ค่อยๆขี่ไปเนาะค่อยๆขี่ค่อยๆขับไปนะทุกคนแล้วทีนีมันก็รู้สึกเมืออ่อยเนาะพักพหลายหลายหลายครั้งทุกคนพักพอหลายครั้งแห้งเนาะกะพักพอเนาะทุกคนเนาะพักพอกะประมาณ2ครั้งเนาะเพราะว่าวแมนอยู่ว่าระยะทาง30กิโลเมตรแต่ว่าเฮาขี่ซาๆได้ทุกคนบางทีก เลขหาเนาะบางทีกับเลขซีความไหวมาสันซะความไหวทีผูกสนิทบางทีกับอันไห,ไหวไหวชุดกับเมนประมาณสิบเนาะประมาณสิบความเลงเลงอ่าเขาเลงรถเนาะไหวชุดประมาณสิบเด้อทุกคนนักนวลแห้งนอกเส้นทางถ้าว่าเพิน่นอ่าเฮ็ดทางไปดีๆด่นะทุกคนถ้าว่าทางบริแบบนั้นนะนักท่องเที่ยวนี่ครับห้องเวลายอนองทางเมืองรักจิงนี่เพราะว่ายังเพราะว่า ธรรมศาสตร์นอวิวธรรมศาสตร์งามแห่งทางนั้นทุกคนงามอลไกะซิกเมเจอร์ก็คือกังหันลมเนาะกังหันลมนะทุกคนแต่่าที่นี่ก็คือผมสนิดก็แบบอยากไปเห็นบาทเมืองของเขาเนาะอยากไปเห็นบานเมืองทางเมืองดาจึงเนาะบาบาทเมืองเขาเป็นอะไรสนิดก็เคยเห็นอยู่ลุงแม็กแล้วไปตลอดเนาะแต่ก็อยากเห็นแต่ในคลิปประสานศาแต่โบเคยได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะทุกคนเป็นไงบ้างคะคุณลุง สนุกบ่นกสนุกดีเสียดายเสียดายเสน้นทางเน,ะนาะวิวนี่ชื่นวิวนี่คือได้เลยเสียดายแค่เส้นทางแต่ว่าแถวแถวนี้เสน้นทางดีนะตั้งแต่เซกอ,องมามาถึงจุดนี้เสน้นทางดีแต่เลยไปนี้คือไม่เอาแล้วเนาะคุณลุงไม่ต่อชั่วโมงไปจุดนั้นได้วันนั้นโอ้ นั่นคือทางไม่เอาเลยเนาะคุณลุงเนาะสนุกนะเต้นดีมันได้ตื่นเต้นจากผู้จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบไฟเราไม่เคยเจอรนแบบนี้พอได้ลุยแบบนี้แล้วมันรู้สึกตื่นเต้นมันตื่นเต้นไม่กล้าคิดว่าจะต้องเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ชีวิตเ่าเราเคยลุยแบบนี้มาแล้วแบบนี้ประสบการณ์ชีวิตเนาะ แต่ที่นี่คือสีสวยมากบที่นี่นอกกาเลยมีโอกาสดีๆกะพากันไปสัมผัสด้วยตัวของตัวเองเนาะเฮาจังสีห้ว่ามันเป็นจังไดว่าสันจ้าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ขังเหล็กที่พวกสวนิทไดเดินทางไปเมืองดาจึงฝากเมืองในอีพีตตอไปเด้อว่าาวนิดสีพ้าคุณลุงวองเนาะไปเห็นยังแน่แหลก็ะ เฮาสิไปพักอยู่ไสแน่เนาะจังได๋ก,กฝากเบิ่งใน EP ต่อไปเด้อเพราะว่าสจานิดก็อ่าคั่นสิว่าและ้วกะอยากมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ว่าพวกสนิทไปเนาะไปลินไปเที่ยวทางนั่นทางนี้แต่กมีหลายๆบอนที่สนิทไปเนาะแต่กกอยู่ในขอบเขตลาวใต้นี่แหละทุกคนแล้วกะฝากเบิ่งใน EP ต่อไปแน,น่นว่าทางอ่าตลาดทางเมืองดากจึงสิเป็นจังได๋และะ้วกพวกสนิท พักอยู่ซ้ายบ้านเมืองเขาสีเป็นจังไดเนาะจังได้กับฝากเบื่องในอีพีต่อไปหรือสำหรับคลิปนี้เนาะสนิทกับซีไดอ่ากับเป็นคลิปที่บยาาเกินไปแลละกับโบสันเกินไปเนาะสนิดขิดว่าแต่มันก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเนาะก็คือประสบการณ์ที่พวกแซนิดพากันไปเที่ยวเมืองดักยื่นแะ้วกับฝากเบื่องในอีพีต่อไปแน่ว่าสนิดสีเอาผาบ,บรรยากาศแนวใดมาผาที่ภาคนอะ ให้เมืองให้ส่งน้ำกันเนาะจะได้กระฝากเมืองอีกเด้อแล้วสำหรับคลิปนี้นอกสาวนิดกาสิเดโคโตจบไปเพียงเทนี้วังว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์และก็มีสาระต่อิฟตีเมื่อสุภุสุขุนอะไรสำหรับคลิปนี้ส้านิดกาสิเดโคกล่าวคำว่าขอขอบใจ